ใครนะครับที่กำลังมีปัญหาในการทำคอนเทนต์รีวิวของตัวเองอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะทำช่องบนแพลตฟอร์มไหนก็ตามเนี่ยแล้วอยากทำคอนเทนต์รีวิวลงช่อง แต่ดันเจอปัญหาหลายอย่างนะครับในการทำคอนเทนต์รีวิวเช่นไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับไม่รู้จะเรียงลำดับเนื้อหาก่อนหลัง หรือบางทีทำไปแล้วเนี่ยดูเนื้อหาแล้วงง วางลำดับเนื้อหาไม่ได้ ในวันนี้ผมเอา trick แล้วก็ขั้นตอนในการทำคอนเทนต์รีวิวของผมเองเนี่ยมาเฉลยให้ดูกันนะครับว่ามีเทคนิคยังไง มีขั้นตอนในการทำคอนเทนต์แบบไหนบ้างนะครับแล้วก็วิธีการเรียงลำดับเนื้อหาเนี่ยเราจะต้องจับทางตรงไหน ดูคอนเทนต์นี้จบนะครับคุณจะสามารถเข้าใจกระบวนการทำคอนเทนต์รีวิวได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์ลงช่องตัวเองได้แน่ๆครับซึ่งเนื้อหาในตอนนี้นะครับจะปูพื้นฐานสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่มี skill เรื่องการทำคอนเทนต์หรือการทำรีวิวเลยเพราะงั้นเนื้อหาตอนนี้จะเป็นระดับที่ย่อยง่ายๆแล้วก็ให้คุณเนี่ยสามารถต่อยอดได้มากขึ้นครับในขั้นตอนแรกนะครับผมอยากจะให้คุณเนี่ยเริ่มต้นที่จะทำความเข้าใจอุปกรณ์ที่คุณจะทำการรีวิวก่อน เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับอุปกรณ์หรือว่าสินค้าทุกตัวในโลกใบนี้นะครับมันจะมีจุดเด่นหรือว่าสเปคหลักๆที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเขามีใส่ไว้ในหน้าเว็บเลย หรือว่าอยู่ข้างกล่องนะครับพวกนี้เราสามารถดูได้นะครับแต่ง่ายที่สุดเนี่ยเราก็ดูในเว็บแหละแล้วก็ลองจับอุปกรณ์ของเขาพร้อมๆกันไปด้วยครับผมขอยกตัวอย่างกล้อง DJI Pocket 3 นะครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เนี่ยตัวนี้น่าจะเคยเห็นกันนะครับแล้วก็คุ้นเคยเนาะกล้องตัวนี้มันจะมีจุดเด่นหลายๆ อย่างที่เป็นสเปคนะครับยกตัวอย่างเช่น ความละเอียดระดับ 4K ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ 60 เฟรมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นขนาดที่มันเล็กเซนเซอร์ 1 นิ้ว แล้วก็ถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนได้คมชัดไอ้สเปคพวกนี้นะครับคุณจะต้องทำความเข้าใจมันให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเรากำลังเล่าเรื่องตัวสินค้าตัวนี้ถูกไหมการเริ่มต้นที่จะรู้จักกับอุปกรณ์ รู้จักถึงสเปคของมัน แล้วก็รู้จักถึงจุดขายของมันเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณจะข้ามไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องเข้าใจจริงๆว่าจุดเด่นหลักของเขาเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็จุดขายของเขาที่เราจะนำไปเล่าเนี่ยมีอะไรลองศึกษานะครับแล้วก็จดลงสมุดก็ได้หรือจะโน้ตไว้ก็ได้นะครับให้คุณได้เข้าใจแบบเข้าใจจริงๆอะว่าไอ้สิ่งนี้มันมีจุดขายอะไรมีความสามารถหลักเรื่องอะไรครับตรงนี้ห้ามข้ามเลยครับโดยผมจะมีทริคเสริมอีกนิดนึงนะครับในการศึกษาแล้วก็โน้ตข้อมูลเกี่ยวกับสเปคหลักของอุปกรณ์เรานะครับผมจะทำเป็น bullet ไว้เนาะไล่ตั้งแต่ความละเอียดของเขานะครับไล่ตั้งแต่การออกแบบไล่ทุกอย่างที่เรามองเห็นนะครับซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมของตัว Product ได้ชัดขึ้นในหลาย ๆ มุมครับในขั้นตอนที่ 2 ต่อมานะครับจะเป็นการคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะหยิบมารีวิวเนี่ยบริษัทเขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อใครกันแน่นะครับหรือว่าเขาออกแบบมาให้ใครใช้นะครับหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์เนี่ยมันใช้งานแบบไหนได้บ้างครับฟังหัวข้อแล้วใจเย็นๆนะครับยังไม่ต้องคิดปัญหาทีเดียวนะเดี๋ยวจะปวดหัวมันจะพูดได้หลายมุมนะครับจากหัวข้อที่ผมเกริ่นไปคืออุปกรณ์ตัวหนึ่งเนี่ยเราเห็นตัวสเปคของเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่าคุณภาพเขาเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไงแต่ในขั้นตอนนี้เราจะเอาสเปคทั้งหลายเนี่ยมาลองกำหนดกรอบที่จะเล่าว่าเราจะเล่าในมิติไหนนะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่3มิติด้วยกันที่ผมบอกหลักๆก็คือเขาออกแบบมาเพื่อใครนะครับหรือว่า เขาออกแบบมาให้ใครใช้นะครับหรือว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันใช้แบบไหนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเป็นตัวกล้อง DJI Action ตัวนี้แล้วกันครับการวิเคราะห์แบบแรกเนี่ยคืออุปกรณ์ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อใครนะครับอย่างเช่นกล้อง Action เนี่ยเขาจะออกแบบมาเพื่อคนใช้งานประเภทกีฬา extreme หรือการถ่ายวิดีโอแบบผาดโผนอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มเห็นภาพรวมแล้วว่าสเปคเหล่านี้มันจะไปอยู่ในกลุ่มคนที่เล่นกีฬา extreme หรือว่าการถ่ายวิดีโอแบบผาดโผนได้ยังไงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของความทนทานของตัวอุปกรณ์นะครับที่มันเน้นทนและต้องใช้อึดเพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้เขาเล่นกีฬาที่แบบเน้นความเร็วแล้วก็มีความรุนแรงใช่ไหมหรือจะเป็นคุณภาพวิดีโอที่มันโดดเด่นมากๆสำหรับกีฬาพวกนี้หรือจะเป็นมุมกว้างแบบนี้ก็ได้นะครับเมื่อเรากำหนดได้ว่าอย่างแรกคือเขาออกแบบมาเพื่อกลุ่มคนที่อยู่ในกีฬา extreme เนี่ยสเปคทั้งหลายเนี่ยเราก็จะรู้แนวโน้มแล้วว่าเราจะเล่าไปในทิศทางไหนครับหรือว่าจะเป็นการวิเคราะห์อย่างที่2นะครับคืออุปกรณ์ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใครใช้นะครับลักษณะนี้จะเป็นการเอาพฤติกรรมของคนนั้นๆเนี่ยมาเป็นตัวตั้งยกตัวอย่างเช่นกล้อง Action ตัวเดิมนะครับตัว DJI Action เนี่ยผมอยากจะคุยกับคนที่ชอบท่องเที่ยวคนเดียวนะครับหรือว่าคนที่ถ่ายวิดีโอ vlog ท่องเที่ยวเราก็จะเอากิจกรรมของเขามาเป็นตัวตั้งนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับคนที่ชอบกิจกรรมประเภท extreme ก็ได้แต่เราจะพูดในประเด็นของกิจกรรมไงไม่ได้พูดประเด็นของตัวคนว่าตัวคนเขาเป็นแบบไหนแต่เราจะดูว่ากิจกรรมคนคนนั้นเนี่ยเขาชอบทำอะไรนะครับถ้ากล้อง DJI Action ตัวนี้พูดในมุมท่องเที่ยวเราก็จะพูดในมุมของความคล่องตัวสะดวกสบายเรื่องของการถ่ายวิดีโอคนเดียวได้ง่ายนะครับการเดินทางแล้วสนุกคุณได้มุมกว้างๆถ่ายวิดีโอมาชัดเจนไอ้สเปคพวกนี้มันก็จะพูดไปในทิศทางของกิจกรรมของคนที่เดินทางท่องเที่ยวนะครับหรือว่าถ้าคนไหนนะครับชอบถ่ายวิดีโอครอบครัวอะไรพวกนี้แล้วอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเข้ากับกิจกรรมเหล่านั้นได้เนี่ยสเปคเหล่านั้นก็จะพูดไปในทิศทางนั้นเหมือนกันอันนี้คือวิเคราะห์ในเรื่องที่2คือเขาออกแบบมาให้ใครใช้ครับเอาพฤติกรรมของคนคนนั้นเนี่ยมาเป็นตัวตั้งแล้วเราก็เอาสเปคไปจับอีกทีนึงครับการวิเคราะห์ในมุมมองแบบที่3นะครับคือเราจะดูเลยว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างคือแกนกลางจะอยู่ที่ตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะเอาสเปคทั้งหลายเนี่ยมาเล่าว่ามันเหมาะกับกิจกรรมแบบไหนหรือว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะพูดอย่างนี้เลยนะจะได้เข้าใจง่าย DJI Action 3 นะครับถูกออกแบบมาให้สามารถทนทานต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ในกีฬา extreme หรือว่าดำน้ำหรือว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่อาจจะเจอฝนตกคุณก็สามารถใช้กล้องตัวนี้ลุยได้อันนี้คือตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของตัวสเปคตัวนี้ใช้ในหลายกิจกรรมนะครับหรือว่าจะพูดถึงความละเอียดของตัววิดีโอนะครับยกตัวอย่างนะ DJI Action 3 เป็นกล้อง Action ที่มีความละเอียดสูงถึง 4K คุณสามารถเอาไปใช้ในการถ่ายทำคอนเทนต์ทั่วไปก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือทำคอนเทนต์รีวิวต่างๆนะครับรวมไปถึงคนที่มีกิจกรรมกีฬา extreme อยากจะถ่ายซีนยากๆที่เน้นความละเอียดสูงๆเน้นความตื่นเต้นด้วยความละเอียดของกล้อง DJI Action 3 ที่ออกแบบมาให้มีความละเอียดสูงสามารถตอบโจทย์เรื่องคุณภาพแล้วก็ถ่ายทอดความตื่นเต้นของกิจกรรมในกีฬา extreme ได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างในประเด็นที่3นะครับคือเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการเล่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งการวิเคราะห์ทั้ง3อย่างนี้ที่ผมบอกออกไปนะครับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะรู้สึกกลัวหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันทำไมดูเหมือนยากจังทำไมต้องคิดเยอะนะครับอันนี้จริงๆผมอยากจะอธิบายให้ คุณค่อยๆเปิดใจและค่อยเข้าใจมากขึ้นครับผมอยากให้คุณคิดในมุมคนดูนะครับคนดูเนี่ยเวลาที่เราดูคอนเทนต์วิดีโอรีวิวหรือวิดีโออะไรก็ตามหรือว่าเราจะสนใจอะไรก็ตามเนี่ยเราจะสนใจเรื่องของตัวเองเราจะสนใจเรื่องที่เราอยากจะดูใช่ไหมต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับเพราะงั้นการที่เราจะรีวิวสินค้าอะไรก็ตามลงไปเนี่ยเราต้องมองให้ออกให้ได้นะครับว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยคือของที่เราจะรีวิวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มไหนแล้วคนที่นั่งดูอ่ะเขามีกิจกรรมแบบไหนนะครับคือมันจะต้องเล่าให้ได้ว่าของสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกับเขายังไงนะครับเขาถึงจะหยุดดูครับแม้แต่วิดีโอที่ผมสอนในตอนนี้จนคุณดูมาถึงตอนนี้เนี่ยถ้ากลับไปดูตอนต้นนะครับคุณจะเห็นว่าเปิดคลิปมาเนี่ยผมจะพูดเลยว่าคุณติดปัญหาในการทำคอนเทนต์รีวิวอยู่หรือเปล่านะครับคุณติดเรื่องนี้ไหมและคุณต้องการจะทำวิดีโอลงช่องไหมผมเลยเอาข้อมูลมาบอกนะครับการทำอย่างเงี้ยมันเป็นตัวกรองอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นตัวสื่อสารว่าคนที่ดูคอนเทนต์เนี่ยเป็นคนที่อยากจะทำวิดีโอรีวิวแน่นอนนะครับคุณถึงดูมาถึงขั้นตอนนี้การรีวิวกล้องหรืออุปกรณ์หรือของทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับคุณจะต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะดูรีวิวของคุณหรือเรื่องที่คุณจะเล่าเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับตัวสินค้านั้นยังไงครับแล้วก็ใน3ประเด็นที่ผมให้วิเคราะห์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขาออกแบบมาเพื่อใครเขาออกแบบมาให้ใครใช้หรือจะเป็นตัวอุปกรณ์มันใช้งานแบบไหนได้บ้างเนี่ยใน1คอนเทนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่3ประเด็นนี้เข้าไปก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้คุณมองมันออกใน3มิตินี้ต่อ1 Product นะครับเพื่อที่ว่าเวลาคุณเอาคอนเทนต์ไปเล่าใน3มุมเนี่ยคุณสามารถได้3คอนเทนต์เลยนะครับหรือจะเป็นการเข้าใจตัว Product แล้วก็คนดูอย่างทะลุปรุโปร่งนะครับมันจะทำให้คุณเห็นมิติในภาพรวมเลยว่าของพวกนี้มันใช้ทำอะไรได้บ้างมันเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับกิจกรรมแบบไหนพอคุณทำติดจนเป็นทักษะที่ชำนาญแล้วเนี่ยคุณมองสินค้าตัวหนึ่งคุณจะมองออกโดยอัตโนมัติเลยครับว่าไอของชิ้นนี้มันจะต้องเล่าแบบไหนไอของชิ้นนี้มันเกี่ยวข้องกันกับคนดูในมิติไหนบ้างอันนี้ขอให้ฝึกเยอะขึ้นหน่อยนะครับถ้าฝึกแล้วเนี่ยไม่ต้องมาทำอีกครับมันจะติดเป็นธรรมชาติของคุณเองเลยครับในขั้นตอนที่3นะครับจะเป็นการร่างสคริปต์นะครับเพื่อกำหนดเนื้อหารวมไปถึงการเรียงลำดับความสำคัญของเนื้อหาที่เราจะเล่าในตัวคอนเทนต์ด้วยครับหลังจากที่เรารู้ว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันมีสเปคอะไรมีจุดเด่นอะไรแล้วใช่ไหมในข้อแรกนะครับ2คือเราวิเคราะห์แล้วว่ามันเกี่ยวกับกลุ่มคนที่เราจะเล่าเนี่ยแบบไหนมีการใช้งานในลักษณะไหนพฤติกรรมแบบไหนเนาะต่อมาเนี่ยเราจะเริ่มร่างสคริปต์จริงๆแล้วนะครับโดยการร่างสคริปต์ของผมเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะพูดออกมาแล้วก็จะมีการเรียงลำดับความสำคัญด้วยครับโดยลำดับความสำคัญเนี่ยเราจะเรียงจากเนื้อหาที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดก่อนนะครับไปจนถึงระดับที่มันเบาที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะขั้นแรกก็คือจะเป็นเรื่องของคำเกริ่นนำนะครับเราจะเกริ่นนำตัววิดีโอของเราว่าอะไรนะครับมันจะต้องเกริ่นนำก่อนอยู่ดีแล้วเข้าเนื้อหาเลยอ่ะมันก็อาจจะพอได้นะแต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ประเภทบน YouTube หรือว่าเป็น long form ที่มันมีขั้นตอนเนี่ยอาจจะต้องมีการเกริ่นนำเพียงเล็กน้อยเพื่อให้คนดูเนี่ยเห็นภาพรวมว่าวิดีโอณตอนนี้เนี่ยกำลังจะพูดอะไร แล้วก็มีอะไรในเนื้อหานี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของจริงให้ฟังครับผมขอยกตัวอย่างการเกริ่นนำของตัว DJI Pocket 3 ตัวล่าสุดแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้กระแสเขาดีมากเลยครับคอนเทนต์ในวันนี้ครับจะพาทุกคนไปรู้จักกับ DJI Pocket 3 นะครับเป็นกล้องถ่ายวิดีโอที่ตอบโจทย์ Content Creator มากที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับเนื่องจากอุปกรณ์เขาเนี่ยมีขนาดเล็กกว่ามือถือ แต่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้คมชัดความละเอียด 4K เลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ถึง 1 นิ้วนะครับมีการสั่นในตัวด้วยเป็นกล้องที่โฟกัสได้แม่นยำเรียกได้ว่าถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ Content Creator ได้มากที่สุดครับในวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูว่าจุดเด่นของอุปกรณ์ตัวนี้ตอบโจทย์ Content Creator อย่างไรบ้าง และทำไมคุณควรจะมีกล้องตัวนี้ไว้ใช้งานครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเปิดคลิปนะครับหรือว่าเป็นคอนเทนต์ประเภทเกริ่นนำเพื่อให้คนดูได้เข้าใจภาพรวมว่าเรากำลังจะรีวิวหรือกำลังจะพูดเรื่อง Product อะไรและเกี่ยวข้องกับใคร ในเนื้อหาเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือเกี่ยวกับ Content Creator ถูกไหมอันนี้แหละก็จะเป็นการเกริ่นนำครับคุณก็ลองเอาไอเดียผมนะครับไปปรับใช้กับลักษณะคอนเทนต์ของตัว Product แล้วก็คนดูของคนดูครับว่าจะเกริ่นนำรูปแบบไหนครับในเนื้อหาส่วนที่2นะครับลำดับถัดมาจากเกริ่นนำก็จะเป็นเรื่องของการพูดถึง Key Feature หลัก หรือความสามารถหลักที่น่าสนใจของตัว Product นั้นๆนะครับเนื้อหาในส่วนนี้มันจะเป็นการทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจภาพรวมของตัว Product มากยิ่งขึ้นครับคือเขาจะเห็นภาพกว้างที่เราจะเล่าเยอะขึ้นแหละแล้วก็จะรู้ว่าตัว Product นั้นเนี่ยมันมี key สำคัญอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับเขานะครับคือคุณเปิดเกริ่นนำมาเนี่ยคุณชี้แล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับเขายังไงแล้วก็ Product นี้มันพอจะทำอะไรได้บ้างแบบนิดหน่อยใช่ไหมแต่ขั้นตอนถัดไปเราจะขยายแล้วว่าไอ้ที่มันเกี่ยวเขาจริงๆเนี่ยมันมีประเด็นไหนที่มันมีน้ำหนักแล้วก็น่าสนใจเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูในเรื่องของ DJI Pocket 3 เมื่อกี้นี้นะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับ Content Creator ยังไง ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของฟีเจอร์หลักใน DJI Pocket 3 ตัวนี้นะครับว่าทำไมมันถึงถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ Content Creator ได้มากขนาดนั้นนะครับอย่างแรกคือเรื่องของขนาดที่มันเล็กมากๆนะครับคุณจะเห็นว่าอยู่ในมือผมเนี่ยมีขนาดเล็กนิดเดียวเองเท่าฝ่ามือเท่านั้นนะครับทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยมันทำได้ง่าย แล้วก็จุดเด่นที่เขาทำได้ดีสุดๆเลยนะคือเรื่องของความละเอียดวิดีโอนะครับเนื่องจากเซ็นเซอร์เขาเนี่ยมีขนาดถึง 1 นิ้ว แล้วก็ได้ความละเอียดในระดับ 4K อันนี้คือเรียกได้ว่าทดแทนกล้อง compact ได้เลย เวลาที่ถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นในที่แสงน้อย หรือว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอใน location ต่างๆเนี่ยมันได้ความคมชัด แล้วก็สามารถทำละลายฉากหลังได้ดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของ gimbal เวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถที่จะยกถือมาถ่ายได้เลย โดยที่ไม่เกิดการสั่นไหวในวิดีโอของเรานะครับเพราะว่ามันมีตัว gimbal stabilizer เหมือนกับกล้องระดับมืออาชีพเลยทำให้ Content Creator เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ง่ายเล็กแล้วก็รวดเร็วครับเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของการเล่าเรื่อง Key Feature รวมๆนะครับเพื่อให้เขาเห็นว่าภาพรวม Product ตัวเนี้ยมันมีจุดเด่นจุดแข็งเรื่องอะไรนะครับในการทำรีวิวจริงเนี่ยมันอาจจะมีความยาวเยอะกว่านี้นะเพราะว่าที่ผมทำคร่าวๆเนี่ยกลัววิดีโอมันจะยาวไปนะครับผมก็จะเห็นแล้วว่าผมจะค่อยๆไล่จากส่วนสำคัญที่มันเยอะสุดนะครับไปจนถึงจุด ย่อยๆแต่ยังเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนดูนะครับอันนี้แหละถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจในขั้นตอนที่2ในการวิเคราะห์ว่า Product ตัวนั้นมันเกี่ยวข้องกับใครหรือว่ามันทำอะไรได้บ้างอะไรพวกนี้คุณจะเล่าในส่วนนี้ไม่ได้นะครับคุณจะต้องไปวิเคราะห์ตรงนั้นก่อนนะครับถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้มันจะง่ายขึ้นแล้วก็ต้องเล่าจุดเด่นที่มันมีน้ำหนักจริงๆนะครับเพื่อให้คนดูได้เห็นภาพรวมว่าการรีวิวแบบเจาะลึกทีละขั้นเนี่ยมันจะขยายเรื่องอะไรบ้างเนาะไอ้ส่วนนี้ก็จะสำคัญในเรื่องของการขยายภาพรวมครับส่วนที่3นะครับก็คือการรีวิวจุดเด่นที่เราเกริ่นนำเมื่อกี้ในมุมลึกนะครับยกตัวอย่างเช่นคอนเทนต์เลนส์ที่ผมทำเนี่ยถ้าผมพูดถึงเรื่องความคมชัดผมก็จะเจาะลึกไปเลยว่าความคมชัดของเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพไฟล์วิดีโอเนี่ยเราบอกว่ามันคมชัดมากมันถ่ายได้ดีมากทั้งตอนกลางวันกลางคืนที่แสงน้อยเป็นยังไงบ้างเราก็จะรีวิวเป็นเรื่องๆแบบเจาะลึกให้เขาเห็นว่าใช้แล้วมันได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงใช้แล้วมันได้ feeling แบบไหนใช้แล้วคนดูเนี่ยเขาจะเห็นข้อมูลอะไรในหัวข้อนั้นๆบ้างคือเป็นการเอาหัวข้อมาอธิบายแบบเจาะลึกไอ้ส่วนนี้อาจจะเข้าใจง่ายกันอยู่เนาะเพราะว่ามันพูดเป็นประเด็นไปแล้วนะครับมันเก่งตรงไหนเราก็ไปทำตรงนั้นให้มันชัดเจนในสคริปต์ครับแต่ส่วนสำคัญของเนื้อหาในการรีวิวแต่ละหัวข้อใหญ่เนี่ยผมอยากย้ำเรื่องหนึ่งนะครับก็คือคุณเนี่ยควรจะมีผลทดสอบที่ได้จากอุปกรณ์ตัวนั้นนะครับเป็นตัวอย่างให้ดูเพราะว่าคนดูเนี่ยเขาคาดหวังว่าเขาจะเห็นผลลัพธ์จากการใช้งานถูกไหมมันจะต้องเห็นตั้งแต่ feeling ในการจับถือคุณจะต้องถ่ายมานะครับว่าถือแล้วมันเป็นยังไง feeling เป็นยังไงคุณอาจจะยกอุปกรณ์แล้วก็ถือในมือก็ได้นะผมก็ทำแบบนี้บ่อยๆหรือจะเป็นกรณีที่อาจจะให้ใครคนนึงถืออุปกรณ์ให้ดูนะครับแล้วก็ถ่ายเขานะครับเพื่อที่จะเห็นว่า feeling ของการจับถือและใช้งานเป็นยังไงนะครับคนดูก็จะจินตนาการออกว่าโอเคเมื่อผมซื้ออุปกรณ์ตัวนั้นหรือมีของชิ้นนั้นในมือเนี่ยเขาจะเป็นคนลักษณะแบบนั้นอันนี้กรณีหนึ่งนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยต้องถ่ายของจริงให้ดูนะครับแล้วก็เอาตรงส่วนนั้นเนี่ยมาเล่าต่อนะครับเพราะว่าเป็นผลทดสอบที่ได้จากการใช้งานเราถึงเรียกว่ารีวิวไงนะครับจะต้องมีผลทดสอบของการใช้งานอุปกรณ์นั้นๆมาให้ด้วยครับแล้วก็ part สุดท้ายของสคริปต์เนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคำแนะนำแล้วก็ความคิดของเราส่วนตัวใส่เข้าไปด้วยนะครับว่าเราเห็นยังไงมันเหมาะหรือไม่เหมาะกับใครนะครับอันนี้จะพูดในมุมมองของผู้รีวิวเพราะว่าในส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญนะครับคนดูเนี่ยเขาพยายามดูเรามาแล้วนะครับและสุดท้ายเนี่ยเขาอยากรู้ข้อคิดเห็นของเรานะครับไม่ใช่การชี้นำนะแต่จะเป็นข้อคิดเห็นว่าเมื่อเราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงนะครับเรารู้สึกโอเคตรงไหนหรือตรงไหนเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับเราตรงนี้นะครับเราก็เลยอธิบายในมุมนี้ให้เขาดูนะครับโดยที่ให้เขาได้รับข้อมูลตรงนี้ไปตัดสินใจคิดต่อนะครับว่าเหมาะหรือไม่เหมาะกับเขาไม่ใช่การชี้นำนะแต่จะเป็นการพูดให้ฟังว่าผมใช้มาแบบนี้ผมเจออย่างนี้นะครับคุณคิดยังไงอันนี้คุณจะต้องลองเอาไปคิดต่อนะครับคนดูก็จะได้รับข้อมูลว่าโอเคเห็นของคนนี้ใช้แล้วมีข้อดีแบบนี้ได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้วก็สิ่งที่คนคนนี้เขาไม่ชอบหรือไม่เหมาะเนี่ยมันน่าจะมีประมาณนี้เขาก็เอาไปคิดต่อนะครับว่าอันนี้อาจจะเหมาะกับเขาแล้วเขาก็เห็นด้วยว่าตรงนี้มันดีจริงๆแต่ตรงที่คนรีวิวชอบหรือไม่ชอบเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเป็นข้อมูลก็ได้เขาอาจจะเห็นตรงกันก็ได้หรืออาจจะเห็นไม่ตรงก็ได้อันนี้แล้วแต่เรื่องของคนดูนะครับแต่เราจะต้องให้คำแนะนำเขาแล้วก็บอกภาพรวมว่าเรารู้สึกยังไง แล้วคนดูเนี่ยเหมาะกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ในรูปแบบไหนนะครับอันนี้จะเป็นบทสรุปของตัวเนื้อหาครับในขั้นตอนที่4นะครับอันนี้หัวข้อใหญ่นะต่อมาก็คือหลังจากที่เราทำสคริปต์แล้วนะครับเราเนี่ยมีหน้าที่ไปถ่ายวิดีโอตามสคริปต์ครับคือการทำคอนเทนต์ประเภทรีวิวเนี่ยมันจะมี2สไตล์นะคือทำสคริปต์ก่อนนะครับแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอทดสอบตามแผนที่เราวางเอาไว้แล้วก็กลับมาปรับสคริปต์นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือไปทดสอบก่อนได้ข้อมูลยังไงแล้วค่อยเอากลับมาทำสคริปต์อันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะคุณจะเริ่มด้วยสคริปต์ก่อนแล้วก็ไปถ่ายหรือจะถ่ายก่อนนะครับทดสอบความสามารถที่มีแล้วค่อยเอากลับมาเขียนก็ได้นะครับแต่โดยหลักของผมแล้วเนี่ยผมจะร่างสคริปต์ที่ผมอยากจะเล่าลงไปก่อนนะครับในส่วนของผลทดสอบเนี่ยผมจะเขียนไว้คร่าวๆนะครับแต่ยังไม่ใช่ Final Script นะเป็นสคริปต์ภาพรวมที่จะคุมเรื่องของการผลิตนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยไม่ตกหล่นในการทดสอบจริงนึกออกไหมพอเราไปถ่ายจริงเนี่ยบางทีมันอาจจะร้อนหรืออะไรเนี่ยเราอาจจะลืมได้ก็ได้นะครับว่ามันน่าจะถ่ายตรงนี้มาเราดันลืมอ่ะแต่ถ้าเกิดมันมีสคริปต์นะครับคุณจะถ่ายเป็นขั้นตอนว่าตรงเนี้ยมันเกริ่นนำเนี่ยเราจะต้องถ่ายภาพรวมมันมานะหรือตรงนี้ทดสอบเรื่องความละเอียดเราก็จะต้องถ่ายกลับมานะถ่ายถ่ายกลับมาแล้วเนี่ยเจอปัญหาหรือประเด็นตรงไหนที่มันจะต้องกลับไปปรับสคริปต์เนี่ยค่อยเอากลับไปปรับนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผมอาจจะมาอัดนั่งพูดทีหลังนะครับหรือระหว่างนั้นเนี่ยจะมีการถ่ายในหน้างานจริงพูดไปด้วยแล้วกลับมาพูด add เข้าไปซ้ำก็ได้อันนี้แล้วแต่จะไม่มีขั้นตอนตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับวิธีของคุณแล้วก็อุปกรณ์ที่คุณจะรีวิวครับแต่ส่วนสำคัญในการถ่ายเนี่ยคุณห้ามคิดยากเกินไปและถ่ายยากเกินไปอันนี้มันเป็นยังไงนะครับบางทีคุณอาจจะต้องคิดว่า production ต้องใหญ่กล้อง full frame เท่านั้นเลนส์โตไม่ใช่อย่างนั้นนะครับกล้องมือถือก็ได้นะครับกล้อง compact ก็ได้กล้องอะไรก็ได้ที่คุณเนี่ยทำงานได้ง่ายที่สุดแล้วคนดูเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับหลังๆเนี่ยผมใช้ทั้ง iPhone แล้วก็กล้อง DJI Pocket 3 นะครับในการถ่ายวิดีโอยังได้เลยนะกล้องเล็กนี่แหละนะครับคือถ่ายยังไงก็ได้ให้มันออกมาได้เรียบง่ายที่สุดทำงานได้เร็วสุดแล้วคุณภาพเนี่ยดีพอที่คนดูเนี่ยจะเข้าใจได้นะครับคุณไปเริ่มแบบนั้นก่อนนะครับคุณจะจับถือมือนึงแล้วก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาแบบไหนก็ได้ให้มันถ่ายได้ง่ายแล้วก็จบงานได้เร็วที่สุดขอแค่คนดูเข้าใจก็พอครับขั้นตอนที่5นะครับสุดท้ายคือการตัดต่อนะครับในคอนเทนต์ตอนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงกระบวนการตัดต่อแบบละเอียดนะครับไม่งั้นคอนเทนต์มันจะยาวแล้วมันจะนอกประเด็นของเนื้อหาเกินไปแต่ผมจะให้ main idea แบบนี้นะครับการตัดต่อเนี่ยจริงๆมันก็แค่การเอาเนื้อหามาตัดแล้วก็เรียงต่อกันนึกออกไหมมันถึงเรียกว่าการตัดต่อนะครับคุณสามารถใช้แอปพลิเคชันแบบง่ายๆก็ได้อย่าง CapCut นะครับหรือว่าจะเป็นแอปอะไรก็ได้ที่คุณถนัดขอแค่คุณสามารถโหลดไฟล์ลงไปแล้วก็ตัดต่อเนื้อหาเรียงตามลำดับที่คุณวางแผนมาไว้ได้แค่นั้นก็พอนะครับปัจจุบันผมแนะนำง่ายที่สุดนะครับก็คือ CapCut เพราะว่ามันราคาค่อนข้างถูกนะครับก็คือเดือนหนึ่งหลักร้อยในกรณีของคนที่จ่ายเงินนะแต่รู้สึกว่าใช้ฟรีเนี่ยมันก็มีฟรีแหละแต่ว่า key feature บางอย่างมันจะปิดไว้นะครับแต่กรณีที่คุณอยากจ่ายเงินในแบบเบาที่สุดนะ CapCut เนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับตัดในมือถือก็ได้นะครับตัดใน iPad ก็ได้หรือจะตัดในแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กของคุณก็ได้เหมือนกันสเปคไม่ต้องแรงนะครับใช้ CapCut เนี่ยน่าจะลงตัวที่สุดแล้วแล้วก็ interface มันใช้งานได้ง่ายแต่ถ้าเกิดคุณมีแอปอื่นในการใช้งานที่อยากจะใช้แบบยากขึ้นกว่านี้หรือซับซ้อนกว่านี้ สามารถเลือกได้ตามความต้องการของคุณครับ ขั้นตอนที่ 6 ฝากทิ้งท้ายตอนจบนะครับ คือทุกอย่างที่คุณจะทำผมอยากให้คุณทำให้เป็นกระบวนการที่ชัดเจน และสามารถทำคอนเทนต์ออกมาใหม่ๆได้ โดยที่กระบวนการเนี่ยมันจะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับในการทำงานทุกอย่างนะครับรวมถึงการถ่ายวิดีโอเองเนี่ยคุณคงไม่ชอบงานที่มันเปลี่ยนกระบวนการทำงานทุกวันบ่อยๆถูกไหมมันน่าเบื่อมันต้องเป็นเรียนรู้ใหม่ตลอดเวลานะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับในการทำงานของคุณคือคุณหากระบวนการเป็นขั้นตอนของตัวเองนะครับอย่างคอนเทนต์เนี้ยที่ผมทำเนี่ยผมพยายามคิดให้มันเป็นขั้นตอนเป็นระบบเพื่อให้คุณทำตามเป็น step ได้แล้วพอเปลี่ยน product ใหม่คุณก็วนตาม loop เดิมนะครับโดยที่ไม่ต้องไปคิดเรื่องใหม่แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนนะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก็คือพยายามทำให้มันเป็น loop เดิมตลอดเปลี่ยน product ใหม่เข้าสู่รูปแบบเดิมเลยเริ่มต้นเกริ่นนำมีประเด็นคอนเทนต์ feature หลักนะครับมีเนื้อหาเรียงลำดับตามข้อมูลสรุป product ใหม่คอนเทนต์ใหม่มาวนตาม loop เดิมแบบนี้มันจะทำให้คุณทำงานได้เร็วแล้วก็ชำนาญมากขึ้นได้โดยที่ workflow เนี่ยมันยังอยู่ในรูปแบบเดิมแต่สิ่งที่มันเพิ่มคือคุณทำงานได้เร็วขึ้นคุณเก่งมากขึ้นแล้วก็ Product ไหนมาก็ตามเนี่ยคุณสามารถทำงานตาม loop นี้ได้เลยครับและนี่ก็เป็น step ในการทำคอนเทนต์รีวิวนะครับผมคิดว่าคนที่เป็นมือใหม่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะรู้สึกแอบยากนิดนึงในตอนแรกนะครับโดยเฉพาะขั้นตอนในการวิเคราะห์แล้วก็พยายามดีไซน์เนื้อหานะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะครับพื้นฐานบางทีจุดเริ่มต้นอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนะแต่ผมเชื่อเหอะมันไม่ยากเกินความสามารถคุณแน่นอนนะครับถ้าคุณกลับไปดูคลิปเมื่อก่อนของผมเนี่ยผมก็ทำด้วยความยากลำบากในตอนแรกนะไม่ได้มีใครมาบอกผมนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยผมให้รูปแบบที่คุณจะสามารถจับทางได้แบบง่ายๆแล้วก็ไปลองทำตามดูนะค่อยๆเก็บไปทีละ step ผมเชื่อนะครับว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณทำได้แน่นอนใช้เวลาไม่นานครับค่อยๆทำความเข้าใจเริ่มจากอุปกรณ์ที่คุณสนุกกับมันหรือชอบกับมันก่อนก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มได้ง่ายแล้วคุณเป็นลูกค้าของสินค้าพวกนั้นอยู่แล้วเนี่ยคุณเข้าใจดีนะครับว่าคุณซื้อมันเพราะมันมีจุดเด่นอะไรคุณซื้อเพราะมันเกี่ยวข้องกับคุณยังไงแล้วมันมีความชอบตรงไหนใน product ตรงนั้นเนาะคุณถึงซื้อมันมานะครับก็พยายามทำความเข้าใจเนื้อหาแล้วก็ทำตาม step แบบที่ผมบอกก็ได้ครับถ้าใครติดปัญหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์ถามผมได้ที่ Creator School ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ได้เลยครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับที่เป็นผู้สนับสนุนคอนเทนต์ความรู้ก็คือ Shutter B Thailand นะครับโดยที่ Shutter B Thailand เนี่ยเป็นผู้นำเข้าแล้วก็ผลิตอุปกรณ์กล้องทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้กันชื้นแบตเตอรี่ขาตั้งนะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดทุกอย่างหลายๆอย่างเลยเนี่ยทาง Shutter B เขาเป็นบริษัทคนไทยนะครับในการผลิตแล้วก็นำเข้ามาถ้าคุณสนใจตู้กันชื้นสนใจอุปกรณ์กล้องฟิลเตอร์แบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยแล้วอยากสนับสนุนผมก็สามารถที่จะสอบถามไปที่ Shutter B Thailand ได้เลยครับเขาเป็นผู้ที่นำเข้าแล้วก็คอยดูแลคนไทยในเรื่องอุปกรณ์เหล่านี้แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนเราในการทำคอนเทนต์ความรู้เหล่านี้ออกมาครับสำหรับคอนเทนต์ความรู้ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะถ้ามีคำถามเนี่ยซึ่งคุณน่าจะมีอยู่แล้วคุณก็คอมเมนต์ถามผมมาได้เลยนะครับผมจะได้คอมเมนต์ตอบหรือว่าทำวิดีโอที่จะขยายเรื่องราวเหล่านี้ให้คุณได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ